ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำว่า attribute ครับ โอ้โหสำคัญเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้ entity มาแล้วนะครับว่านะมันสำคัญครับ แต่จริงๆแล้ว attribute เนี่ยยิ่งสำคัญกว่าครับ เพราะว่าใครก็ตามนะครับที่ต้องการถอดปริมาณวัสดุหรือคิด BOQ เนี่ย attribute นี่คือหัวใจเลยครับ attribute คืออะไรครับ เอาง่ายๆครับ ถ้าเราคลิกขวานะครับ ไปที่ชิ้นงานใดๆก็ตามครับ กด entity info ครับ ที่หน้าต่าง entity info ครับ มันจะมีคำอธิบายหรือข้อมูลนะครับแสดงขึ้นมา ซึ่งสำหรับผมเนี่ยตรงเนี้ยผมเรียกว่า attribute ครับ อย่างกรณีนี้ครับ มันแจ้งว่านี่คือ entity ที่ชื่อว่า curve และบริเวณนี้ครับ length ครับ length ก็คือความยาวครับ ความยาวทั้งหมดคือ สิบจุดแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่ กดตรงนี้ครับ นี่คือ entity เรียกว่า circle และ circle ครับ จะมี radius เห็นไหมครับ ข้อมูลมาว่า radius หนึ่งจุดสามห้า และมี circumference ครับ ก็คือเส้นรอบลูกครับ เท่ากับ แปดจุดสี่แปดสองสามศูนย์ เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่เรากดไปที่คำสั่ง entity ครับ มันจะระบุข้อมูลเห็นไหมครับ edge นี่คือ entity edge นี่คือ length ครับ นี่คืออะไร นี่คือ entity ชื่อว่า component และ component นั้นครับ นิยามว่า health heater นะครับ และนะครับมันจะบอกอะไรมากมายเลย ถ้าเราอยากจะให้เห็นอะไรนะครับ มันก็อยู่นะครับอันนี้ face เห็นไหมครับ มันก็จะบอกตรงนี้ จะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้า edge เนี่ย ข้อมูลสำคัญที่เราดึงได้นะ attribute นะครับ ก็คือ length ความยาวและ segment segment ก็คือจำนวนขอบครับ เอาละตรงนี้สำคัญมากนะจำนวนขอบครับ ดูตรงนี้ครับ ถ้าเป็นที่ที่ curve นะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีนะครับ เนี่ย segment segment คืออะไรครับ เอาละเรามาดู segment ก่อนนะครับ segment คืออะไรครับ อย่างเช่นกรณีของตัววงกลมครับ เห็นไหมครับว่า segment เท่ากับยี่สิบสี่ arc ตรงนี้ครับ segment เท่ากับสิบสอง ตรงนี้ครับ segment เท่ากับหก สังเกตนะครับว่าเวลาเส้นมันมากกว่าหนึ่งอันนะครับ โปรแกรม SketchUp เนี่ยจะแบ่งย่อยออกมาเป็น segment เพราะ segment เหล่านั้นครับ ก็คือจำนวนขอบครับ ที่รวมตัวกันกลายเป็นวงกลม หรือกลายเป็น polyline ครับ การตรวจสอบว่ามันมีกี่ edge ทำยังไงครับ วิธีการคือให้เราคลิกขวานะครับ แล้วออกคำสั่ง explode curve ตรงนี้ครับ คลิกขวา explode curve คลิกขวา explode curve คลิกขวา explode curve เมื่อเรา explode แล้วครับ มันจะกลายเป็นเส้น edge ย่อยๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ และเราสามารถนับความยาว edge ได้แล้วครับ และนี่แหละครับคือความสัมพันธ์ระหว่าง entity แล้วก็ attribute จำง่ายๆครับ เส้นตรงครับ edge ครับ เส้นตรงนะ edge นะครับ คือเส้นตรงหนึ่งเส้นนะครับ edge นั้นจะแสดง attribute หรือข้อมูลที่ชื่อว่าความยาว face มันจะแสดงข้อมูลที่เรียกว่า Area อ่า attribute เรียกว่า area ครับ และชิ้นงานใดก็ตามที่เป็น object ครับ อย่างเช่น group หรือ component ครับ มันจะแสดงข้อมูลก็คือชื่อหรือนิยามรวมถึงจำนวนนับด้วย รวมถึงจำนวนนับนับด้วยนะครับ นั่นเองจำให้ดีนะครับ attribute ก็คือข้อมูลนั่นแหละที่เราสนใจครับ face อ่าน area เส้นอ่านความยาว และ component หรือ group ครับ มันนับจำนวนครับ